โอ
ตาเนาะ
้
อืมเทตตาร้อย
อืม
อืม
เป็นจั่งใดคือว่าเช็ดน้ำตาเยื่อยๆอยู่นี่ดีใจบ่ลูกหลานมาเยี่ยมมายาม
เก่งมันดีใจ
โอ้
ดีใจ
เนาะ
โอ้ยเนาะ
แม่ตู้เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ย
กราบสบายดีเด้อเนาะกราบสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวและก็พี่น้องทางฝั่งไทยอ่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวคำอุทุมพรคือเก่าอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บ่าวคำก็ได้อ่าเดินทางมาอ่าอยู่ที่บ้านหนองไห้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็ได้มาอ่าบอกข่าวดีเนาะข่าวดีทางครอบครัวของอ่าแม่ตู้บุญเพิ่นบ่บ่าวคำ
แม่แม่ตู้บุญ
เอาแม่ตู้บุญเพิ่นไปพี่น้องเอ้ยไปอ่าเพื่อเป็นการซักษาเสียเวลาเนาะตอนนี้มันก็ค่ำพอสมควรไปพี่น้องเอ้ยโอเคไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางบ่คำก็ได้มาฮอดมาถึงอ่าเฮือนซานของแม่ตู้เพิ่นเป็นทีมห้อยไปพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอ้าวสบายดีเด้อบ่จิตเด้อสบายดีสบายดีแม่ตู้
พบกันเลยเนาะบ่ครับเนาะ
สบายดีสบายดี
<laughs> อ่าบรรยากาศอ่าค่อยค่ำลงแรงเนาะบ่จิตเนาะ
บ่คำบ่เคยมาบ่นี่
บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
เพิ่นจมคิดฮอดอยู่บ่คำเอ้ยลองไปบอกเพิ่นดูเนาะอ่าว่าทางทีมงานบ่ได้ก็น้องชายของบ่จิตบ่
จำกินฮอดอยู่อื มเนาะ แม่นเพิ่นสิฮู้อยู่บ่เนาะ
เพิ่นสิฮู้อยู่
อ่าโดยเนาะเบิ่งเจ้าพ่อพี่น้องเอ้ย
บอกเพิ่นในเด้อข่าวดีเพิ่นนั่น
โดยเนาะมื้อนี้ก็ตั้งใจมาเพื่อพี่น้องอ่าค่ำแล้วก็อยากมาบอกข่าวดีทางอ่าแม่ตู้เพิ่นกับอ่าอยู่นำกันสองคนนี่บ่อ่าอ่าขออนุญาตขึ้นเด้อเนาะ
โอ้ยอยู่กับหลานนี่แหละ
ขออนุญาตขึ้นเด้อแม่ตู้เด้อเนาะ
โอ้ยขึ้นรถลูกหลานแม่ขึ้นแม่ก็คือเบิ่งแน่พาก็ไปเมื่อไหร่
<laughs> อ่า อืมเอาสบายดีสบายดี
ไปดีลูกหลานเนี่ย
เนาะ อ่ามื้อนี้ก็ได้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมเป็นครั้งแรกเด้อเนาะอืม
นี่โหลถูกดีโหล
อ่า เป็นจั่งใดคือว่าทุกข์
โอ้โหผู้ก็บ่มีลูกก็บ่มี
ฮะ เอ้าเนาะ
อยู่กับหลานมีไปไทยสามสิบสี่สิบแล้วเห็นชนเห็นห่าง
บ่ อืม
โอ้ย
ดีใจอันมื้อนี้น่ะมีแนวให้มาดีใจเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ท้าถูก
อ่ามาบอกข่าวดีก่อนมื้อนี้
โดย
อ่าข่าวดีอันว่ามีสิมีอันพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่า เอฟ ซี อ่าผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ฝั่งไทยสิสิเข้ามาเยี่ยมมายาม
โดย
อ่าบอกคำกันอันมาบอกข่าวดีเพิ่นเพิ่นพี่น้องเลยเนาะว่าแต่น้องหลานชื่อหยังเนี่ย
โดย ฮะ
น้องเมษา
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 โดย
อืมอายุจักปีแล้วน้องละ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี
โดย
อืมเรียนเรียนอยู่บ่
โดย
ยังเรียนอยู่คุมื้อนี้
โดย
อืมห้องใดแล้ว
นี่มากะลา
มหนึ่ง
มหนึ่งอ่า
อืม
ปัจจุบันนี่คือก็คืออันอยู่นำกันนี่สองคนนี่บ่
ช่องละหลานนี่แหละหลานเนี่ย
เอ้า แล้วไผเป็นผู้อันหาเงินส่งน้องเรียนฮะ
ไปเงินแม่กับ
แม่
ขออนุญาตขึ้นเด้อ
ชิบมือว่าช่องเดือนสามเดือนไม่ได้มันยอดมา
โอ้
พี่น้อง
เทหนึ่ง
โดยโดย
สบายดีบ่ครับ
สบายดี
สบาย
สบายดี
เนาะ
ดี
แม่ตู้ดีน้องละ
อ่าพี่น้องเอ้ย
อืมแม่ตู้บุญเนาะ
อืม
ตู้บุญเพิ่น
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
บ่คำหมกข่าวดีเพิ่นละบ่
บอกแล้วเนาะแต่ก็
โอ้
อ่าอยากให้อ่าบอกคำบอกอันทางแม่ตู้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โอ้
เลย
แม่น
โดยเนาะแม่ตู้
ตาก็เบ้นหุ่งจังดิ
อ่า
ปกุมุง
<laughs> อ๋อวันวันที่สี่บ่ครับ
อืม แม่นวันที่สี่
อ่าวันที่สี่เนาะอ่าจะมีทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า เอฟ ซี อยู่ทางฝั่งไทยอ่าเพิ่น
แม่น
โดยดูแลแม่
สิมาหาแม่ตู้
แม่นเอาเครื่องเอาของเนาะ
อ่าเอาเครื่องเอาของใส่ของอยู่ของกินเนาะหรือว่ามา
อืม
โดย
อ่าช่วยเหลือแม่ตู้นี่ละ
แม่น
อ่าแม่ตู้
สาธุแม่ทุกข์
โดย
อ่า
ยะ
อืมอยู่กับหลานสองคนนี่บ่แม่
ประมาณอ่า
โอ้โดยเลย
ตู้ อ๋อชื่อหยังน้องล่ะ
เมษา
เมษาเพิ่นน่ะ
น้องเมษา
เอาแม่สาเนาะ
อืม
อื
อืม
ม
อ่าแม่น้องล่ะนะเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ไสเกาะ
กรุงเทพ
กรุงเทพอืม
โดย
แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะอ่าเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้อยู่บ่
อืม
ผาก
อืมพามาอยู่เทละพัน
เดือนละพัน
เดือนละพัน
ร้อยพอได้ชื่อกิน
เดือนละพัน
โดย
โอ้เดือนละพันเนาะ
อืม
อืม
แม่น
กุ้มอยู่บ่น้องล่ะ
โอ้ย
คุ้มอยู่
เฮ้ย
<laughs>
ร้อยไม่ชื่อยังคำไม่ชื่อก็ไม่ได้กิน
เลย
อืมเนาะ
โอ้
พระสิหา อืมเมื่อเช้านี้กับพระอาบัติเติมเงินกับไปยืมน้องเขาว่าแม่ไปยืมแม่บุไป
พันหนึ่งเนาะ อืม
เอา โดย
พอได้ถูหาแม่ฮะพบในนั้น
อืม
อืม ทางแม่เพิ่นไปกับไผน่ะน้องละ
ก็พ่อ
ไปกับพ่อบ่
เออ
โดย
อืม
อืมอันน้องมีน้องมีอ้ายอยู่บ่
บ่
มีร้อนๆพุ่น
ลูกลูกสาวเดียวบ่
ลูกสาวเดียว
โดย
อืม
ตายตกน้ำคน
อืม
สองคน
หนึ่ง
เอ้า
ตายตกน้ำคนหนึ่ง
ผู้หนึ่งก็ตายตรงน้ำเท่าได้ปีแล้ว
อ๋อ
ไปน้ำมูอายุสี่ปีห้าเดือนมาตายตรงน้ำนี่นี่แห่งยังน้อย
อืม
โดย
อืม
อืม
ฉันก็ท้องเลยโหเห็นโหปีละลูกร้อย
ผู้
อีนี่
อืม
ผู้ชายบ่คือผู้หญิงผู้ที่ว่าตรงนั้นน่ะผู้หญิงหมด
ได้สิบ ผู้หญิงมืด โดย
อืม
อืม
ก็มันยังโหเองโหเลยเฮ้ย
อืม
สิบสองปีเอ้ยนะผู้นี้สิบเอ็ดนี่
โดย
ปีละลูกลอย
อืม
อ๋อ
แม่มันนะ
เนาะ ก็ถือว่าอ่าลำบากหลายเนาะบ่ครับเนาะ
นี่
โอ้ย
อ่าเป็น
อยู่กับแม่ตู้เนาะ
อืม
อ่า
มันก็นั่นน่ะได้เห็นเขาพากันไปก็ไปมาเลยบุหรี่เนี่ย
อื ม
อืม
พาอันยังเขาไปมาเลย
เป็นจั่งใด๋แม่ตู้การใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้นะ ลำบากแรงอยู่บ่
เก่งมัน
เก่งมัน
เก่งมันถูกคือใจยังก็บุมี
อืมเป็นจั่งใด อืม
อืมเนาะ
เจ็บตาไหมตู้ ฮะ เจ็บตาบ่
มันบอดหาเจ็บหน่อยบอดหาเจ็บ
อืม
โดย
เห็นลูกเห็นหลานอยู่บ่นี่
ไป เห็นพวกคุม
เอ้า
มันจะไปทางไหนได้
อืม
อืมเนาะ
ประตูให้เนาะพ่อพี่น้อง
นึงเข้ากันแล้ว
อ๋อหนึ่งเข้าก็คือทางหลานเนาะ
โดย
อ๋อ แม่ตู้ก็อยู่กับหลานสองคน
อืม แม่น
โดย
อืม
ก็มีแต่ว่าเบิ่งแม่ตู้เด้อน้องหลาเด้อเนาะ
เนาะ อืม
อืม
อยู่มันนี่แหละเก่งมันหูนะ
อ๋อได้ยินคักอยู่
แจ้ง
มันจะถอดแต่นี่
โอ
เข้าตาเนาะ
้
อืมถอดแต่ตาลอย
อ๋อ โดยโดย
อืม
อืม
เป็นจั่งใดคือว่าเช็ดน้ำตาเยื่อยๆอยู่นี่ดีใจบ่ลูกหลานมาเยี่ยมมายาม
เก่งมันดีใจ
โอ้
ดีใจ
เนาะ
โอ
แม่ตู้เพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ย
้ยเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็
หาเท้าแห่งของหา
อืมอยากอยากเห็นบ่อยากมาอ่า
จะขึ้นขึ้นหอด
อ่าคิดฮอด
โอ้ โดยโดย
อืม
โทรไปเลยเลยแม่นี่หายไปหาจิตนั่น
บ่อันนี้เป็นน้องของบ่จิตเพิ่นเด้อ
มาจิต
โดย
แม่นน้องชายหล่าของบ่จิตเพิ่น
โอ้ยรู้ละไอ้แม่
โอ้
แม่น
โอ้
<laughs> โอ้ยเพื่อนพี่น้องเนาะขึ้นมาก็เห็นทางแม่ตู้เพิ่นก็
โดย แม่ ดีใจเนาะเฮาก็
ดีใจ
อ่าทางทีมงานเฮาก็ดีใจเนาะ
เก่งมันดีบ่งดีใจ
คิดฮอดอืม
อืม
อ้าวนี่
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้นี่
โดยโดย
นั่นแหละมาชงเขากิน
เอ้า
อ๋อ
อืม
เปล่านะลูกขานไปรถ
เนาะ เออสบายดีเด้อแม่เด้อเนาะ
โอ้
น้องเท้าลอย
เออ
โอ
ผู้เหินเขา
น้อง้สาวบ่
เออแม่น
น้องเท้าลอย
โอ
พัดไว้
้ยเนาะ
เออขันเข้าไม่ได้กินครับไม่ได้กิน
อืม
อ๋อ
อืม
เออ
มาส่ง
แต่เฮานี่แหละชงของขบของกิน
เออ
โดยโดย
แม่นเนาะ
เออเขาบ่ชงบ่
อืม
กินบ่อีบ่ได้แซ่บแล้วเอื้อยเอื้อยคิงๆอืม
เอื้อยเนาะ
โอ้เป็นเอื้อย
และ
น้องลอย
เออและ ผู้นี้เป็นเอื้อยเฮาเฮาเป็นน้องสาวลอย
อ๋อเป็นน้องของแม่ตู้เนาะ
เอื้อยคิงๆเนาะ
แม่นน้องคิงๆ
อ๋อ
น้องคิงๆเพื่อนพี่น้องเอ้ย
นี่คิดว่าอยากกินกันนอน
น้อง
อ่าแ
เพิ่นมา
อันนี้นะ
ม่ตู้เพิ่นดีใจมาเยี่ยมมายาม
แม่นละ
อ่ามา
ดีใจแหละมาเยี่ยมมายามก็ดี
มาบอกข่าวดีแม่ตู้เพิ่นมื้อนี้นะ
แม่น
สิมีผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ฝั่งไทย
แม่น
อ่าสิมาเยี่ยมมายามเนาะ
เพิ่นสิมาใหม่
แม่นมา
แม่นเอ้
วันที่สี่เนาะ
อืม ก็ประมาณสองสามมื้อนี่แหละแม่เอ้ย
น้องบอจิตน้องลอย
น้องบ่จิตเพิ่น
เออน้องบ่จิตบ่จิตมาเรื่อยๆเฮา
เด้
แม่น
โดย
อว่าดูปู่
น้องไสหลาเพิ่นแล้วนี่
บ่จิตนั้นนั้นเฮาจักเลยของมาเรื่อยๆเฮาเห็น
อื มเนาะ
โดย
ลาบชีนเข้าไปเฮือนบุญ
อืม
นี่ไงขักนั่นนี่นี่โทรหา
และ ร้านเรา
บ่
ร้านเราให้
โทรหา
อืม
อ้ายกับเอ้ยบุญเพิ่น
ร้านแล้วเขาละแบ่งมาให้แม่แม่ละแบ่งเพิ่น
อืม
โดยโดย
มื้อนี้บ่ได้ของกินไปขุดแต่กระปู
ก็บ่เป็นหยังเนาะแม่ตู้เนาะ <laughs> มาฮอดมาถึงมาเยี่ยมมายามก็ดีใจคือกันแม่ตู้เอ้ย
โดย
เออแม่เลยนะ
แม่น
อ่ามาเห็นหน้าเห็นตา
ชุมเฮาก็ดีใจคือกันแหละ
เก่งมันดีมก
แม่น
เอ้ยน้องมาเยี่ยมมาเยี่ยมมา
ดีใจ
อืมเนาะ
ยามลูกเต้ามาเยี่ยมมายามดีใจ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
เบิ่งซอยกัน
โดยโดย
<laughs>
เออ
มาเยี่ยมมายามมาเบิ่งนี่แหละเนาะ
บ่ได้ป้าได้ทิ่มแล้วเบิ่งซอยกัน
แม่นแม่น
อืม ที่ได้เพิ่นก็
เมื่อวานเมื่อคืนนี่ผัดร้านอยู่ปุ๊บบ้านเนื้อผุดแกเข้า มาเอาไปชี้ให้ กัน
อืม
ร้านเหินนั่งนั่นไปชี้
น้อยไปซื้อให้
อืม
ปัจปัจจุบันนี่กินข้าวอยู่ไสแม่ตู้
กินด้วยน้ำชุมเฮา
อืม
ไร่นาตะกร้าทางแม่ตู้นี่มีอยู่บ่
แม่นมีของเราก็มีหักชุมเฮาเป็นผู้เอ็ด
โอ้
เราได้เอ็ดบ่ได้หลายปีแล้วเอ็ดหนาแล้วมีแต่ชุม
แม่นเนาะว่าเพิ่นว่า
พัดแต่ผัวตายป้า
เฮาแล้วเบิ่ง อืม
เข้าก็พอปานนั้นร้อยบ่มันสิได้
ลูกไผ่ลูกเขยเด้ค่ะ
บ่มีลูกนั้น
ลงได้หลาย
หนีไปบ่จักที่
ลูกช้ำคนก็จักตายจักหนัง
อืม
อืมมีลูกจักคนแม่ตู้
ชาม
สาม
สามคน
อืมหักบ่
ผู้ชายหนึ่งหญิงสอง
หักบ่เห็นหัวตีนไปนอน
อืม
บ่เห็นจักตายจักหยัง
สาวปีสาวกว่าปีแล้วจักตายจักหยัง
อืม
บ่ส่งข่าวมาเลย
โอ้ยพังแม่จะว่าไปหาเงินว่ามาไอ้เถินจ้อยเท่าป่านนี้
บ่
ดูไล่แม่
อืม ชื่อเพิ่นน่ะชื่อหยังเกาะ
ตายเป็น
ตื้อ
ตันตื้อตันดอน
ตันตื้อตันดอน
ตื้อตันดอน
ดอนเออ
ตื้อตันดอน
ผู้กกน่ะดอน
ดอนชายบ่
ผู้หญิงสอง
หญิงสองชายหนึ่ง
ชายผู้หนึ่ง
โดย
ตื้อตันดอน
โอ
อืม้จักตายจักหยังบ่เห็นข่าวเลยมีแต่ชุมเฮานี่แหละ
อืม เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่อันฝั่งไทยว่าซั่น
เฮาก็ เออไปน้ำมูนี่แหละ
โดย โอ้ยไปน้ำมูหาเงินมาเถินแม่ไปแล้วจ้อย
ทุกยากนี่แหละห้าเงินนี่แหละไปแล้วก็
โถเนาะเอ้าผู้ใดฉันนี่เอาสบายดีเด้อแม่เด้อ
แม่น
น้องเท้าลอย
น้อง
น้องสาวลอยเอาสบายดีนาง
อืม
โอ้ เนาะเอาไม้นี่หนีบใส่คอมึงดูมันจังสิได้ยินครับ
อืมไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออโอ้มาบัดนี้เริ่มจะเปลี่ยนหน้าแล้ว
โดย
สิบเอ็ดปีแล้วเฮ้ย
อ่า สิบเอ็ดปีแล้วเนาะ
สิบเอ็ดปีแล้วเพิ่นว่า
อ่าตัว
ถูห้าอ้ายกันเลย
อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่บ่อยู่อยู่คน
เอออยู่ดีมีแหงอยู่
เออ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ทอแต่ตาเบ้นจัง
เนาะเอาบ่คำสองเบา
โดย
ดี
โดยสบายดีเด้
สบายดี
สบายดี
อเนาะโดยโดย
เนาะ
โดยโดย
สบายดีคือกัน ไปตู้เพิ่นนี่จังได๋ฉันถามฮอดขั้นตอนแล้วแล้วนี่
อืมถามมาเรื่องอ่าลูกเต้า
เรื่อง ลูกเพิ่นเนาะ
อืมเป็นจังไดมาแล้วบ่
ไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยเพิ่นว่า
บ่บ่บ่
สามคน
บ่เห็นข่าวเห็นข่าวเลยนะ
บ่เห็นข่าวเลยจักตายจักหยัง
จักตายจักหยังแม่ตายก็คือจุเห็นดอก
พ่อตายก็บ่ได้มา
พอตายเขาก็ยังบ่เห็น
อืม
พอตายก็เชื่อหอดเช้ากว่าปีแหละ
บ่
อื
บ่เห็นข่าวเห็นข่าวเลยบ่
ม
แม่น
ออกคิดออกเงินกันว่าเข้าไปฆ่าทิ่มแหละอยู่ไทย
จักแล้วเนาะ
ไม่ว่าบ่ได้ได้เว้ยฉันมันก็มาแต่ว่า
เบิ่นชนเห็นห่างพัตปะ
ไปโดน
แม่นั่งอยู่หั่นแม่เออนั่งใกล้ๆกันโลด
อันลงเพชรกันลง
อืม
เป็นแม่ของผู้นี้บ่
บ่และเป็นน้องสาวเพิ่น
น้องสาวเพิ่นน่ะ
น้องสาวลอย
น้องสาวลอย ผู้ลอยนี่
เอาของกินมาชง
เขากินมันชงเอ้ย
ได้ลาบซี่ มาชง
โอ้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 
แกงกบแกงเขียดก็มาชง
เออคันเข้าบ่ได้ก็ไม่ได้กินหยังเขาจำเกิดกิน
อืมอันบ่เฮา
เออ
ไอ้เนาะพี่น้องคือเซลๆอยู่
อืม
มาเข้ามาซองเบิ่ง
อ๋อเพิ่นมาทองเบิ่ง
เรา
โอ้
เข้ามาซองเบิ่ง
ยเนาะตะกี้ว่าเสียงผู้ใด
ก็ยังลูกของแม่
กำลังสิโดดเฮือนแล่นแล้วเมื่อคืนนี่ฮะ
ลูกของแม่ตู้ก็ ยังแต่แม่ของผู้นี้บ่
โอ้ ยเนาะ
ที่ยังติดต่อได้
เออ
บ่ ติดต่อในใจเด้อรู้หลายนี่
แม่ของผู้นี้เด้
แม่ของผู้นี้นี่ติดต่อได้อยู่
อาเนาะ
อ๋อโดยโดย
แม่มันได้พอนะติดต่อบ่ได้
อืม
อืม
แม่มันนั้นข่าวอยู่
อืม
อืมอืม
พอนะบ่ได้
ทางอ๋อทางทางแม่นี่คือลูกไผ่บ่หรือว่าอ๋อทางแม่นี่เป็นลูกไผ่ของแม่เนาะ
พอ แม่น ลูกไผ่ อืมเอื้อยอีนี่มันตายตกน้ำ
อืม
อ๋อโดยโดย
ตะกี้มันสองคนแล้วมันตายตกน้ำ
ผัวเห็นผัวปีละลูก
อ๋อ
บัดนี้แหละ
ผู้นี้ได้สิบเอ็ดผู้เอ้ยได้สิบสอง
บัดนี้แล้วก็จ้ากันคันเว้าแล้วป้ากันพวกกับแม่แล้วป้ากันแล้วก็ไปบ่เห็นกินเลย
เออ เออเนาะ
เดี๋ยวมีแต่แม่มันแล้วติดต่อมา
นี่แหละครอบครัวของเพิ่นกะ
แม่นเนาะ
ทุกข์ยาก
อ่าว่า
ว่าบ่มีหยังเลย
กะจังได๋ฉันตอนนี้เรียนเก่งอยู่บ่
แม่นบ่
โอ้ย
<laughs>
เราตกใจเบิด
เออบ่ติ
เป็นจังไดคือว่าเรียนบ่เก่งขาดโรงเรียนดูบ่
บ่ได้ขาดจากเธอได้
เห็นบ่เก่ง
อืม
บ่เคยอ่านหนังสือ
โอ้ยบ่แม่นติดโทรศัพท์โพดบ่
โอ้กินก็
ฮะ
บ่เว้าแล้วโทรศัพท์นะ
อืมเนาะอ่า
แล้วก็น้อง
น้องเพิ่นก็อ่าอยู่นำแม่ตู้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นแพงแค่ใดนี่เนาะบ่ยอมเมื่ออีกเพิ่นว่า
แม่น
โดย
บ่แล้ว
บ่เหมืออันบ่เห็นใช่แม่ก็สิอยู่นะหืนนี่ผู้เดียว
อืมพี่หลอกเด้อเนาะ
อืม
มันก็ไปแล้วมันมันใหญ่เนาะ
เว้าเต็มชุบเต็มปากบ่เหมือ เออ
เออ
มันใหญ่มันก็ไป
แม่ว่าว่าอย่าพับไปทางไทยบ่ได้ไปได้คือนอนอีแม่กันเพิ่นอีแม่ก็สิอยู่นะหืนนี่มันว่านี่นะ
อืม
อืมไปอยู่ในตู้เนาะ
เอาเนาะภาพก็สิบ่นิ่งแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ต้าก็บ่ได้ใส่แม็กกันสั่นเนาะ
อืมเนาะ
ดึกดัก
ตาบ่นี่
แม่นบ่ต้าเพิ่น
แม่นลูกชื่อต้าเด้อเนาะบ่จิตยังอยู่ลุมพุ่นเดี๋ยวเพิ่นขึ้นมา
แม่น
อืม
เพิ่นยังลมกับแม่ตู้ใหญ่ผู้หนึงอยู่
อันอันนี้ชื่อคำเด้อน้องว่าจิตเพิ่นอันนี้ก็ชื่อคำคือกัน
อ่าบ่าวคำ
โอ
เอ้
เนาะ
ย
อ
มันมาจากคนละละสี่
แม่น
อืมมาสี่คนเนาะมื้อนี้
ทางทางบ้านจิตเลย
โดย
แม่นแม่น
อืม
กามื้อนี้ก็คือเว้าแหละมีข่าวดีสิมาบอกผมได้นี่บ่าวจิตเอ้ย
โอ
แม่น
กับบ่าวคำเพิ่นบ้อกแล้วบ่นี่
ย
โดย
บอกแล้วเนาะอ่
บอกเลยเนาะ
แม่
ามีพี่น้องทางฝั่งไทยสิมาเยี่ยมว่าซั่น
อืม
เออบ่แม่น้
โอ ยสาธุทะกะ
บ่แม่นเพิ่นสิเอาหมากเอาผู้มาต้อนพร้อมบ่
มันยาก แห้วมากขนาด
อา
ตั้งที่ใจแห้วท้องเล่มแห้วก็บ่มีตาก็บอด
แนวก็บ่มี
เอ้ยสองเล่มลกออกรถเป็นหยังมันจะบ่มีจักเล่ม
<laughs>
ฮะ
ลูกก็เจ็บเลยลอย
ว้ายลกกระเจี๊ยบเพิ่นว่าเว้ากวนหลายเนาะเพิ่นว่า
จิตเนี่ยอยู่ใช้ก็จิตเนี่ยอยู่ใช้
แม่น
ข้าวเมื่อแม่เพิ่นว่านี่อยู่ตารางเนาะอืม
เนื้อจิตเห็นอยู่ตาราง
แม่มาติดอยู่ในตาราง
เด้เพิ่นนั่งนั่งโอ้นั่งลมตารางกันแหล้ว
นั่น
อืมลมลมมัน
แม่นแม่นแม่นตะกี้ว่าผู้ใดมาหยังว่าอยู่แซ่ๆมักลังสิโดดเฮือนบ่ตาก็ได้
แม่นเนาะ
เมื่อแล้วบ่บัดนี้ เอ
ร้านลูกร้าน
อ
อ่ากินข้าวเที่ยงอ่าแล้ว
เนาะ
ร้านลูก
บ่ใช่ไหมตู้มื้อนี้
ลูกอะลูก
บ่ได้กินข้าวหงายเลย
ลูกชายเขา
เอ้า
อืม
เป็นจั่งใดคือว่าบ่อ้าวบ่อยาก
มันบ่อยาก ข้าวนั้นอุ่นเช้าอุ่นแลง
กินกินก็กินนั่นแหละ
กินก็พอปานนั้นแหละมื้อค่ำมื้อใด
กิน
บ่เปลืองแล้วจ้ะเนาะอี
ช้ำมาบ่ได้กิน
อืม
หล่าเนาะ
เนาะ
นึ่งข้าวมื้อหนึงจักเทื่อ
เด้นี่ปลาข้าวน้ำนองนี่
มื้อเดียว
อืม
สิจักมื้อแหละ
มื้อเดียว
กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็น
กินข้าวเย็นแซ่บบ่กินข้าว
โดย
อุ่นเช้าอุ่น
เย็นมันแข็งเด้แม่ตู้เพิ่นว่าบ่มีแข้วอยู่
อุ่นเหนาบ่อุ่นข้าวเย็นก็บ่ได้กิน
อุ่นเช้าอุ่นแลงยังวะ
อืม
นี่ก็จะกินนะไทย
อืมมาแต่ไสผู้หั้นน่ะ
มาตะลิ
มาแต่ดินอ๋อ
เออ เนาะ
เนาะ
จังใดก็เบิ่งแม่ตู้ได้เพิ่นแฮงเพิ่มๆพามๆอยู่
แม่น เนาะ
น้อยบ่ลุ่มปุ่มปั๊มลงกองแล้วบ่แฮงแล้ว
แฮ่งตาแฮ่งบ่ดีเนาะ
โอ้ย
บ่แม่นคิดมักผู้บ่าวแล้วบ่นี่
ขาด
ฮะยังบ่อ่าบ่ได้ได้เนาะ
<laughs>
โดย
อ่ากินมือเอ็ดกินอันนั้นก่อน
อย่าพาว
แม่น
มือเอ็ด
เอาแม่สิเมื่อแล้วเอาอยู่ดี
โดย
แม่
ไม่แห้งใช่แม่เนาะเดี๋ยวพูดแล้ววันที่สี่พ่อกันไหม
แม่น
โดย
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาวันที่สี่เต้ก็มื้อนี้
แม่นเนาะวันที่
ลูก
แม่น
สี่
ก็อยู่ดีมีแหงคือกันแล้ว
โด ยโดยโดยมาต้อนเด้อ
โดยโดย
มันให้ยืนให้ห่างให้
แม่นมาอยู่มาอยู่
อืมเออเนาะ
มี
ได้อันนี้ก็ได้เลย
อ่า แม่
โดย
ผู้นั้นก็ได้เลย
แม่ มีครอบมีครัวไป
แม่น
บ่จิตก็ได้แล้วบ่บ่จิตได้แม่อ้าวบ่จิตคือบ่ทันได้ได้
แล้ว อ่า ได้แล้วเทื่อหนึง
บ่ติด ได้แล้วเทื่อนึง
ได้เท่านึง
อ่าได้แล้วเทื่อหนึงมีแต่บาทสองมาบาทนี้เนาะพี่น้อง
มือก่อน
อืมเอาอยู่ดีมีแฮงด้วยเด้อเอาเนาะสบายดีสบายดีโดย
อืมสบายด
สบายี
โดย
นะ
ดีสบายดีสบายดีแม่
โด ยไปกัน
ลูกก็สบายดีคือกัน
โดยเนาะเอา
มือกาเฮ้ยตลอดทอดไผ่
โดย
โ
ฮอดเหือนฮอดถึง
เนาะ
อ้เจ้าเจ้า
ทานมาไม่เด้อล่ะเด้อ
โดยโดยโดยแม่
โดย
อ่าเฮือนไกลกันแท้บ่นี่
นี่นี่นี่
เด้นี่นี่นี่
โอ้เอาเอา
นี่
อืม
ซั่นเมื่อหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแลงก่อนซั่นว่า
โอ้ยลอยคันลมในนี้แล้วไปนอนน้ำนอง
อืมคันว่า
ไปอยู่พุ่นแล้ว
ย่านหลุม
อยู่น้ำเฮาพุ่นแล้ว
คันว่าลมมันบ่
ย่านเหือนก็บ่ดี
ย้านลม
ย่าลงคนตกยามเดิน
ลมแฮงเนาะ
อืม
ฝนตกเดือนหก
หกแล้วก็ไปอยู่น้ำเฮาพุ่นแล้ว
ถ้าพ้องเดือนสิบเอ็ดสิบสองจึงมานอนหืน
ไปอยู่น้ำเฮาพุ่นแล้วคำแล้วก็ไปแล้ว
อืม
อืมลมเนาะย้านเนาะ
อดเอาจักหน่อยก็ได้นอนเฮือนใหม่แล้ว
ช่องไอ้น้องใด
อยากได้อยู่บ่ตู้เฮือนใหม่
อยากได้เลย
เก่งมันหลานแม่
โด
บ่แม่นยังงั้นเฮาเว้าที่ ไม่บ่ไม่ก็ตามคะแนนได้สังกะสีหมู
เก่งมันทางจะได้นะ
อืม
ถ้าไม่เฮียอะไรดึงเอ็ดเอาได้เลยพอนะ
โดย
สังกะสีนี่มันซอดเนาะ
เออ เออสังกะสีมัน
แม่น
อ่าสังกะสีมันซอดแล้วก็เสาซีบ่ก็ซีแล้วเนาะ
ทอดมันหัวเบิดเลย ก็บ่ได้ว่าอันอยากได้งามดอกพอได้สังกะสีหมู เออคันคันคือ
เว้าง่ายๆเนาะมีขี้เฮือนไฟแล้วก็มีห้องนอนจักสองห้องแล้วก็เสียนังเว้าแล้วก็
อืมแม่ เอออืม อืม อืม
อุ้ยน้อยน้อยแต่แต่ว่า
แม่น
อืม
อบอุ่น
แน่นหนาอ่าแล้วก็
แม่นนะ
น้อยเอ็ด
ต่ำกว่านี้
แม่น
สมมติว่าเอ็ดต่ำๆเลยเอ็ด
แม่น อันนี้สูง
จอกไว้ก็ดี
ตำแห้ง
เนาะ
เลยล่ะ
ดี
อยู่ใน
แม่น
แม่
ขี้ดินนะนะ
สำหรับบอต้านี่คิดว่าสำหรับผู้เฒ่านี่เฮือนต่ำดีสุดเนาะ
เนาะ
เออ
อ่า
โดยหำเมย
เขาก็
อืมอีกอย่างตาแม่ตู้เพิ่นก็
แม่น
ได้ยินบอกเขา
บ่เห็นคักเนาะ
ตาฟ้า
ก็อยู่ใน
มัว
ตา
ตาราง
พางเลยเนาะ
ฟางเนาะ
แล้วนอนในตารางก็อยู่ผู้เดียวตะกี้ไปเอื้อยไปอยู่นำกับช่องไอ้น้องได้อยู่ในเขานั่นอยู่หนาเบิดเขาเอาไปดำหนา
อืม อาศัยทอหลานน้อยเนาะ
โดยโดย
นับมือเพิ่นสิใหญ่เป็นสาวแล้วความคิดเพิ่นจิตใจเพิ่นนี่เริ่มเปลี่ยนเด้บ่แม่นว่า
ช้ำนี่แหละ ง่ายง่ายนะ
อืม
เว้าในนั้นในนี่ดอก
มือก็
แต่อีหล่าอย่าจูไปอ่าอย่าเผามีผู้บอกผู้บ่าวเด้ออย่าจูเผาติดลิ้นหลาย
โอ้ย
เบิ่งแยงมาแม่ตู้ก่อนเนาะ
เด้อ อ่าแล้วก็เกมบ่เนาะอ่าเกมบ่นั่นนี่บ่เนาะก็อย่าจูเผานักกับมันหลายได้เด้อ
แม่น
อ่า
อืมให้นักกับการเรียนเนาะอ่าอ่า
อ่าให้นักกับการเรียนแล้วก็จังใดก็เผามาเบิ่งแม่ตู้
แม่น
นี่แหละผู้เพิ่นเฒ่าเพิ่นโอ
อืม
อ่าเลี้ยงคนเฒ่าเลี้ยงแม่ตู้นี่โอ้ได้ได้บุญหลายได้อีหล่ะเอ้ย อ่าตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้คือเพิ่
ได้กัน
ได้ยังก็ไม่ได้ลืมแม่
นว่า
อืม
แม่
อืม
เอา
หนึ่งกับ
อ่ะเนาะ
อ่า
อ่า
แบ่งครึ่งกับแม่
ทางบ่คำก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้แพงเนาะมันแพง
ให้ทาง
โอ้ยแพงแม่คือหยังนี่
บ่าวต้ากับบ่าวจิตเพิ่นขึ้นมาอบรมเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิให้อ่าทางบ่จิตโตตาเพิ่นเนาะ
แม่นทางบ่าวคำก็
โอ้เอ้าบ่คำเดือนสิบอันจบคลิปแล้วบ่
พา แม่นพา
โอ
แม่น
แม่พี่น้องเพิ่น้ลงเบิ่งรอบๆอ่า
โดยโดยเอาเนาะสบายดี
เออ
เฮือนเนาะ
ซั่นเนาะ
เอาสบายด
สบายดี
สบายดีโดียไปจัน
อ่าเนาะแม่ตู้สบายดีน้องล่าสบาย
โอเคเดี๋ยวสิให้แม่ตู้เด้อเนาะ
ถ้ามันให้นี่เด้
มื้อมื้อหน้ามาไหนก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามเด้อ
อ
วันที่สี่พุ่นแหละเนาะอ่าวันที่สี่
อาเนาะ
เออ
อ่าน้องหลาก็มีแต่ว่าตั้งใจเรียนเด้อ
มาหาแม่ในแม่ให้ทุกข์เนี่ย
เออ
เออเนาะ
อ่า
อ้าวอ่าสบายดี
ตาไปแล้วตาเนาะสบายดีตา
โดยโดยเอาโดยสบายดี
<laughs> สบายด
อ่า
ีเนาะ
เพราะว่า
พาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยเอาสบายดีเด้อบ่คำเด้อเนาะสบายดี
อ่าโดยๆสบายดี
ก็สิขึ้นพร้อมกันกับมันค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันค่ำ
แม่นค่ำเลยเนาะ อืม ก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้คิดฮอดอยู่บ่บ่มาแต่โดน
อ่าก็เป็นตาอ่าอีโตนเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งแม่ตู้เพิ่นก็ได้ มาเห็นก็อ่า
เห็นติ่ง
ทางบ่คำมาก็
เพิ่นบ่ได้เพจได้อยู่ว่าได้อยู่บ่เพจ
อ่า คิดฮอดเพิ่นว่าเนาะคิดฮอดคิดถึงอ่ามาก็จนไห้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
อ่าสิแหละคนเฒ่าเนาะ ทางบ่คำก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เนาะ อ่าถ้าหากว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านใดท่านใดเนาะอยากอ่าเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของอ่าแม่เฒ่าบุญเนาะก็ติดต่อมาหาบ่าวคำได้เด้อเนาะหรือว่าติดต่อมาทางอ่าทีมงานเราก็ได้เนาะอ่าพร้อมที่สิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวคำก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนที่เข้ามากดติดตามและก็รับชมคลิปของบ่าวคำและก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ บ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี